สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามาแบ่งปันบอนสีกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมมีแต่สวยๆค่ะวันนี้ รอบนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะคุณผู้ชมเหลือแค่นี้แล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าถ้าหมดรอบนี้แล้วก็คงอีกอีกอีกหลายเดือนอยู่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าบอนโตไม่ทันนะคะนี่ก็มาแบ่งปันกันรอบนี้จะจะถูกมากค่ะคุณผู้ชมค่ะดูดิร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทถูกมากรอบนี้แบ่งปันกันนะคะคุณผู้ชม มาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะ เรียกว่าอันนี้เพชรพันล้านนะคะคุณผู้ชมถ้าเขากัดสีนะก็จะเป็นจุดชมพูจุดขาวได้มากกว่านี้นะคะคุณผู้ชมคะแล้วเขาก็จะโตได้มากกว่านี้อีกค่ะคุณผู้ชมถ้าโตมาก็ใบของเขานี่จะโตมากอันนี้สองร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมคะ เพชรพันล้านเขากัดสีแล้วนะคะเมื่อก่อนเนี่ยหนูขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะค่าส่งต่างหากนะแต่อันนี้หนูขายแค่สองร้อยค่ะคุณผู้ชม อันนี้หนูขายแค่สองร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม เพชรพันล้านสองร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมรีบๆนะเพราะว่าหนูมีอยู่อันนี้หนูมีอยู่หนึ่งสองสามสี่หนูมีอยู่สี่ต้นนะคะคุณผู้ชม นี่อันนี้เขามีอยู่สองต้นนะเนี่ยคุณผู้ชม ก็เท่ากับว่าต้นต้นไม่ถึงร้อยเนาะเพราะมันมีสองต้นค่ะคุณผู้ชมดูดิ อันนี้ดูดิ รีบๆนะอันนี้หนูมีอยู่สามสี่กระถางค่ะคุณผู้ชม นี่อันนี้ก็มีสองต้นเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็มีสองต้นเหมือนกันมีอยู่สามสี่กระถางนะคะเพชรพันล้าน สองร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมสนใจก็ทักมานะศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้านะคะคุณผู้ชมคะศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้าค่ะ เอามาต้นต่อไปเลยนะคะ อันนี้ตอนนี้หายากมากนะคะคุณผู้ชมคะหายากมากเพราะว่าไม่ไม่ไม่มีแล้วตอนนี้ส่วนมากฟาร์มใหญ่ๆเขาจะไม่ค่อยผ่ากันแล้วนะคะคุณผู้ชมบอนตอนนี้นะ เพราะว่ามันเป็นฤดูฝนเขาจะไปผ่ากันอีกทีก็ประมาณอ่ากันยาเริ่มผ่าอีกทีกันยานนอันนี้สวยมากคุณผู้ชมค่ะดูดิดูเขากัดสีดิ อันนี้อ่าไก่ทองประเสริฐนะคะคุณผู้ชมสองร้อยแปดสิบพร้อมส่งนะ อันนี้ไก่ทองประเสริฐสองร้อยแปดสิบพร้อมส่งนะคะกัดสีแล้วดูดีสวยมากแล้วใบเขาใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมดูดิ นี่นะเขาจะกัดสีได้มากกว่านี้อีกนะคะคุณผู้ชมคะนี่ ไก่ทองประเสริฐเมื่อก่อนนี้ราคาจะสูงมากแต่ตอนนี้ราคาเขาลดแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่ไก่ทองประเสริฐ สองร้อยแปดสิบพร้อมส่งค่ะคุณผู้ชมสวยๆเลยค่ะสองร้อยแปดสิบพร้อมส่งนะคะ ก็มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้ก็สวยค่ะ คนไหนชอบแบบชอบบอนแบบแบบแบบนี้นะ อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นอ่าธิดาแม่กองนะคะ คุณผู้ชมสามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะ สามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะ คุณผู้ชม อันเนี้ยสองร้อยพร้อมส่งค่ะคุณผู้ชม ธิดาแม่กองสองใบกับอีกหนึ่งสามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะ คุณผู้ชม อันเนี้ยสองร้อยพร้อมส่งค่ะคุณผู้ชมสามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะธิดาแม่กองนะคะ คุณผู้ชมค่ะสนใจก็โทรมาสอบถามหนูได้นะคะ นี่สวยๆเลย แล้วก็มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชมขาดูดิ เนี่ยสวยจริงๆสวยจริงๆดูดิ เขาเป็นบอนที่แบบก้านกระดูกเขาเป็นสีขาวแล้วเขาขอบขอบเขาจะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะคุณผู้ชมขาแล้วเขาจะป้ายด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เออหนูว่ามันสวยมากเลยเนี่ยเวลาเวลาเอาไว้กับกับในกลุ่มเพื่อนบอนด้วยกันนะเขาจะเด่นกว่าเพื่อนเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้ไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีคนมีกันนะคะเรียกว่าแสงสุริยานะคะคุณผู้ชมขาดูดิ
อันนี้คุณผู้ชม
สวยมากดูดิคนไหนชอบบอนสีสัน สวยๆแบบนี้แดงๆแบบนี้แนะนำอันนี้เลยนะคะอันนี้สี่ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม อันนี้สี่ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมนี่ แสงสุริยาสี่ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมคะ อ่าซื้อต้นนี้แถมต้นนี้แล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบแถมต้นนี้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่ แถมหลวงราชเสน่หานะสามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะคุณผู้ชมซื้อต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบแถมต้นนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ต้นนี้แถมฟรีเลยนะคะคุณผู้ชมคะอันนี้สี่ร้อยห้าสิบแถมต้นนี้เลยนี่ต้นนี้แถมฟรีสามใบกับอีกหนึ่งหลอดอันนี้หลวงราชเสน่หานะคะคุณผู้ชมคะ นี่สูงก็ประมาณคืบกว่าค่ะคุณผู้ชมนี่สูงก็ประมาณนี้ก็อีกหนึ่งหลอดนะคะคุณผู้ชมคะ นี่สี่ร้อยห้าสิบแพ็กเกจเลยค่ะเนี่ยคู่นี้สี่ร้อยห้าสิบนะคะคุณผู้ชมพร้อมส่งค่ะคุณผู้ชมคะ อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้แถมนะคะแพ็กเกจคู่นี้สี่ร้อยห้าสิบพร้อมส่งค่ะคุณผู้ชมค่ะศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้านะคะคุณผู้ชมอันนี้แสงสุริยาค่ะคุณผู้ชม อยากได้โทรมาสอบถามหนูนะคะคู่กันสี่ร้อยห้าสิบค่ะคุณผู้ชมต่อด้วยอันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้สวยเนาะดูดิตอนนั้นคนไหนอยากได้หนูอยากได้นะพระนครนะที่โทรมาสอบถามหนูตอนนี้มีแล้วนะคะคุณผู้ชมมีอยู่มีอยู่สองต้นค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้สองร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม พระนครอันนี้สองร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมสองใบค่ะคุณผู้ชมค่ะแดงแจ๋เลยดูดิสวยมากค่ะคุณผู้ชมอันนี้สองร้อยพร้อมส่งนะคะพระนครนะคะคุณผู้ชมค่ะสวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชมมาต่อกันด้วยอันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เขาเรียกว่าลูกไม้นะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้กระแสบอนสีน่ะ จะมาแรงมากนะคะอ่าลูกไม้เนี่ยลองไปดูในเพจอ่าบ้านไม้ในหัวนะ ลูกไม้เนี่ยเขาเขาจะราคา สวยมากแล้วก็ราคาเขาจับต้องได้นะคะเนี่ย เขาเขามีแต่ลูกไม้นะลองไปดูในเพจไอ้บ้านไม้ในหัวนะคะคุณผู้ชมอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็ลูกไม้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่สวยมากอันนี้ลูกไม้อันนี้สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมถ้าเขาโตเต็มที่นะใบเขาจะใหญ่เท่าเกือบเกือบเท่าใบบัวนะคะคุณผู้ชมและสีเขาก็จะกัดเป็นสีแดงแจ๋แบบนี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าลูกไม้นะสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ สนใจก็โทรมาสอบถามหนูได้นะนี่ลูกไม้ค่ะสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะสวยๆเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ลูกไม้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้แม่เขาเป็นทาสบางแก้วแม่เขาเป็นทาสบางแก้วแล้วก็ผสมกับอ่าผสมกับอ่าทาสบางแก้วผสมกับ อ่าจอมทัพนะคะคุณผู้ชมนี่ออกมาก็จะเป็นลูกแบบนี้เขาใช้เมล็ดเพาะนะคะอันนี้เป็นบอนสีเหมือนกันนะคะอันนี้บอนสีเหมือนกันอันนี้บอนสีลูกไม้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยสีสันของเขาคำว่าลูกไม้สีสันของเขาจะไม่ จะไม่ซ้ำใครค่ะคุณผู้ชมจะสวยมากนี่พอเขาโตเต็มที่ก็สวยมากๆเลยอันนี้สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะคือเขาเป็นบอนที่เขาเป็นบอนที่อ่าบอนเทพนะคะคุณผู้ชมเขาเอามาผสมกันแล้วก็ได้เมล็ดมาเขาก็เลยเพาะมาเป็นตัวนี้นะคะคุณผู้ชมลูกไม้เหมือนกันอันนี้สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมคะสวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชม มาต่อด้วยอันนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่มาต่อด้วยอันนี้อันที่ที่คลิปที่แล้วหนูว่าหนูจะแบ่งปันนะตอนนี้หนูมาแบ่งปันแล้วนะเนี่ยหนูหนูมีสองต้นหนูแบ่งขายต้นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเขาสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เขาเรียกว่าสอนรักนะคะคุณผู้ชมสอนรักเนี่ยเป็นเป็นบอนสีที่หายากมากนะเพราะว่าเขาเป็นบอนบอนก้านดำบอนก้านดำเนี่ยจะเป็นบอนเก่าแก่ก้านดำเนี่ยคุณผู้ชมค่ะดูดิ
บอลนะคะคุณผู้ชม
อันนี้เขาเรียกว่าสอนรักนะคะเนี่ยพอนานไปเขาก็จะกัดเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยแบบนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกสอนรักอันนี้หนูขายสี่ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมสี่ใบนะคุณผู้ชมดูดิ สวยมากดูดิเนาะ หนูก็ยังชอบเลยหนูมีสองต้นหนูเลยแบ่งขายต้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมขาดู สวยอ่ะเอ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> ดู สวยมากเป็นสีชมพูเลยค่ะคุณผู้ชมขาดูดิสอนรักอันนี้สี่ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ สี่ร้อยห้าสิบพร้อมส่งสวยมากค่ะเป็นบอนหายากค่ะคุณผู้ชมค่ะคนก็ไม่ค่อยมีกันนะคะคุณผู้ชมนี่หนูซื้อมานานแล้วนะหนูสี่ร้อยห้าสิบพร้อมส่งค่ะคุณผู้ชม
ได้มาสอง
สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> ก็มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้สวยค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นบอนหายากเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะดูสีสันของเขาค่ะคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าสีปราดนะคะคุณผู้ชมอันนี้สี่ร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมค่ะสีปราดนี่เขาเป็นบอนหายากและเป็นบอนเป็นเป็นบอนสีเป็นมงคลค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ ใบของเขาก็จะเรียวสวยแบบนี้เลยอันนี้เขาเรียกสีปราดนะคะคุณผู้ชมสามใบนะคะคุณผู้ชมค่ะสูงก็ประมาณสูงประมาณคืบกว่าค่ะคุณผู้ชม สูงประมาณคืบกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะสวยงามตามท้องเรื่องอันนี้สี่ร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง สี่ร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมค่ะอยากได้ก็โทรมาสอบถามหนูนะหรืออยากได้บอนสีแบบไหนนะคะก็โทรมาสอบถามหนูได้นะคะคุณผู้ชมถ้าหนูมี อ่าก็จะจัดส่งให้นะหรือถ้าหนูไม่มีเดี๋ยวถ้าถามอ่าอ่าของเพื่อนนะถ้าเพื่อนมีก็จะให้เพื่อนจัดส่งให้นะคะคุณผู้ชมค่ะ มาต่อด้วยอันนี้อันนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชม นี่อันนี้สวยมากมาดูกันค่ะคุณผู้ชม อันนี้อ่าเป็นเป็นเศรษฐีพันล้านลุ้นด่างนะคะคุณผู้ชมคะ นี่ดูดิอันนี้แต่เขาเริ่มจะอันนี้แล้วนะเนี่ยเนี่ยเขาเขาเริ่มจะมีแล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ย ดูดิ เพราะว่าแม่พันธุ์เขาตอนตอนที่ผ่านะแม่แม่พันธุ์ของเขาก็ด่างนะคะคุณผู้ชมบางคนที่ได้ไปบางคนก็ด่างแล้วนะ แต่อันนี้ก็กำลังกำลังเริ่มกัดสีดูดิถึงเขาไม่ด่างเขาก็มีความสวยอยู่ในตัวนะคะคุณผู้ชมคะอันเนี้ยนี่เขามีลูกแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ดูดิ เขามีลูกแล้ว นี่เห็นไหมเนี่ย เขามีลูกแล้วเขามีหน่อแล้วนะคะคุณผู้ชมอันเนี้ยหนูขายอันเนี้ยฟอร์มใหญ่แบบเนี้ยหนูขายสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม ขายสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งก็ ก็เท่ากับว่าต้นนี้แค่แค่ร้อยกว่าบาทเองนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าค่าส่งตอนนี้มันค่าส่งแพงค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าค่าขนส่งตอนนี้มันขึ้นราคาแล้วนะคะคุณผู้ชมมันมันราคาแพงตอนนี้ส่งนะมันก็จะราคาสูงนิดนึงค่ะคุณผู้ชมแค่ก็ต้นนี้ก็ประมาณประมาณร้อยแปดสิบค่าส่งเจ็ดสิบค่ะคุณผู้ชมนั่นแหละตอนนี้ค่าขนส่งมันขึ้นเนาะมันก็เลยแพงอันนี้สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมขาดูดิเขาก็จะเริ่มกัดสีประมาณนี้เลยนี่สวยๆเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ก็ด่างนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่เราเลี้ยงด้วยนะแดดดีไหมอะไรดีไหมนะคะคุณผู้ชมแต่สวยนะเนี่ยห้าใบค่ะคุณผู้ชมขาดูดิ เศรษฐีพันล้านลุ้นด่างห้าใบสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม โทรมาสอบถามได้นะศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้านะคะคุณผู้ชมคะ สวยๆเลย ก็มาต่อด้วยอันนี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็สวยค่ะคุณผู้ชม ที่แนว <laughs> สวยมากอันนี้ดูดิคุณผู้ชมคะ สวยมาก อันนี้พระนครนะคะ คุณผู้ชมคะอันนี้สองใบค่ะใบใหญ่ๆกับอีกหนึ่งใบเพิ่งจะแทงมานะคะคุณผู้ชมอันนี้ถ้าไปเปลี่ยนกระถางอ่ะเขาจะโตมากกว่านี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้สองร้อยแปดสิบพร้อมส่งค่ะคุณผู้ชมคะ ที่ที่จริงแล้วอ่ะค่าค่ากับไอ้ค่าบอลน่ะแค่สองร้อยนะค่าส่งแปดสิบนะเพราะว่าค่าลังด้วยค่าส่งด้วยนะคะคุณผู้ชมหนูก็เลยบวกไปเป็นสองร้อยแปดสิบนะคะคุณผู้ชมคะ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชมคะนี่พระนครนะคะคุณผู้ชมอันนี้สวยมากเนาะพระนครเนี่ยเขาสวยเขาสวยไม่มีเบื่อเลยค่ะคุณผู้ชมคะเวลาเขากัดบางทีเขาก็ฮากัดครึ่งใบ กัดสีครึ่งใบเลยป้ายครึ่งใบเลยนะคุณผู้ชมดูอันนี้ดิ สวยอะพระนครอันนี้สองร้อยแปดสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมคะสวยงามตามท้องเรื่อง นี่ก็มาต่อด้วยอันนี้อันนี้นานแล้วนะหายจากตลาดบอนสีไปนานแล้วนะหนูมีอยู่ต้นเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วหนูมีหัวอยู่อีกหัวหนึ่ง ยังไม่ได้ผ่านะแต่ถ้าขายต้นนี้ไปเดี๋ยวจะเริ่มผ่าหัวต้นนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชม อันนี้หนูขายสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะสองใบกับอีกหนึ่งหลอดใหญ่ๆนะคะคุณผู้ชมเนี่ย สองใบกับอีกหนึ่งหลอดใหญ่ๆเลยนะคะคุณผู้ชมอ่าเขาหัวใหญ่แล้วนะคะคุณผู้ชมหัวเท่ากับมะนาวเลยเดี๋ยวอ่ะฟอร์มกออ่าเดี๋ยวเขาจะจะฟอร์มใหญ่กว่านี้อีกนะเพราะว่าอันนี้เขาเพิ่งจะแทงหลอดมา นี่ดูดิ อันนี้เป็นอ่า ไก่ราชาวดีนะคะคุณผู้ชมค่ะดูดิสวยเนาะ เดี๋ยวเขาจะกัดสีได้มากกว่านี้อีกนะแล้วใบเขาจะกัดสีได้มากกว่านี้อีกแล้วฟอร์มกอของเขาจะใหญ่มากกว่านี้อีกเพราะว่าหัวเขาใหญ่นะคะคุณผู้ชมค่ะอ่าสังเกตบอนสีนะว่าบอนมีหัวหรือไม่มีหัวสงสังเกตต้นของเขานะถ้าต้นของเขาแบบแข็งแรงต้นใหญ่เงี้ยเขามีหัวใหญ่ค่ะคุณผู้ชม นี่อันนี้สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมเท่ากับว่าหนึ่งร้อยแปดสิบค่าส่งเจ็ดสิบนะคะคุณผู้ชมเนี่ยก็สองร้อยห้าสิบสวยอ่ะคุณผู้ชม ดูดิสวยงามเชียวเนาะ <laughs> ก็มาต่อด้วยอันนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้สวยคุณผู้ชม อันนี้หนุมานอมพระพราดูดิ สวยมากเนาะสีชมพูหนูว่าชอบบอนสีชมพูมากเลยนะเพราะว่าบอนหนูที่เก็บเก็บไว้น่ะจะเป็นสีชมพูเยอะนะเดี๋ยววันหลังหนูจะให้ดูนะว่าหนูมีสีสีชมพูกี่อัน <laughs> นี่อันนี้ อันนี้สามร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้สามร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม สวยอะดูดิ หนึ่งสองสามสี่สี่ใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่หลอดหลอดเนี้ยสี่ใบกับอีกหนึ่งหลอดค่ะคุณผู้ชมดูดิ สวยงามตามท้องเรื่องนี่สี่ใบกับอีกหนึ่งหลอดสามร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ สวยเนาะดูดิ สี่ใบกับอีกหนึ่งหลอดสามร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมอยากได้ก็ทักมานะคะคุณผู้ชมค่ะหนูจัดส่งให้นะคะคุณผู้ชมอ่ารอบนี้แล้วก็คงอีกจะอีกนานค่ะเพราะตอนนี้บอนโตไม่ทันค่ะคุณผู้ชมค่ะมีแต่ต้นตั้งแม่นะคะแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้มันเป็นบอนที่หายากมากนะคะคุณผู้ชมตอนนั้นราคาสูงมากนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้หนูได้มาต้นเดียวนะคะคุณผู้ชมอันนี้นายจันหนวดเขี้ยวนะคะคุณผู้ชมพอเขาโตเต็มที่จะสวยมากลองไป search ดูใน Google นะอันนี้เขาชื่อว่านายจันหนวดเขี้ยวอันนี้เป็นบอนเก่าบอนแก่เลยนะคะคุณผู้ชม นี่เขาชื่อว่านายจันหนวดเขี้ยวสวยมากคุณผู้ชมดูดิ นี่ใบจะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะคะคุณผู้ชม นี่ ถ้าเอาเอาถ้าคุณผู้ชมซื้อไปก็ไปเปลี่ยนกระถางใหม่เขาก็จะโตได้มากกว่านี้อีกค่ะคุณผู้ชมสีชมพูหวานเลยนะคะแล้วก็ขอบของเขาจะเป็นสีอ่าขอบสีเขียวแก่นะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมสวยมากเป็นบอนเก่าแก่ชนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมบอนบอนที่น่าสะสมนะคะคุณผู้ชมคือนายจันหนวดเขี้ยวนะคะคุณผู้ชมบอนเก่าแก่ที่น่าสะสมนะคะอันนี้หนูขายสี่ร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมค่ะสี่ร้อยพร้อมส่งสนใจก็โทรมาสอบถามหนูนะคะคุณผู้ชมน่าสะสมมากเลยเพราะว่าเป็นบอนที่หายากค่ะคุณผู้ชมคะและเป็นบอนเป็นบอนที่อ่ามีชื่ออยู่ในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะคุณผู้ชมนายจันหนวดเขี้ยวค่ะคุณผู้ชมเป็นบอนที่หายากน่าสะสมนะคะคุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ สวยอะนายจันหนวดเขี้ยวสี่ร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม <laughs> มาต่อด้วยอันนี้นะคะคุณผู้ชมคะอันนี้เป็นหงสุวรรณนะสองใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะคุณผู้ชม อันนี้สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมคะ สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะสองใบกับอีกหนึ่งหลอดสวยๆเลยค่ะคุณผู้ชม สูงคืบกว่านะคะคุณผู้ชมถ้าเอาไปเปลี่ยนกระถางเขาจะโตมากกว่านี้นะอันนี้หนูไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการขนส่งนะคะคุณผู้ชม นี่สองใบกับอีกหนึ่งหลอดต้นแม่เขาอยู่ใกล้ๆนี่เองนี่แม่เขาสวยมากดูดิ แม่ของเขาหน้าเป็นสีชมพูเลยนะคะแม่เขานะคะคุณผู้ชมพอโตมาเต็มที่เขาก็จะสวยแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะ
นี่นะคะคุณผู้ชม
นี่โตมาเต็มที่เขาก็จะสวยแบบนี้อันนี้ลูกเขานะคะคุณผู้ชมคะอันนี้หนูแยกมาจากต้นแม่เขานะคะเนี่ย นี่ลูกเขานะคะคุณผู้ชม นี่สองร้อยพร้อมส่งไอ้สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่องดูแม่เขาก่อนฟอร์มกอใหญ่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมดู อันนี้หนูมาแยกมาจากแม่เขานะสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมหงสุวรรณค่ะ อยากได้ก็โทรมาสอบถามหนูนะหนูก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะอันนี้หนุมานอมพระพลานะคะคุณผู้ชมค่ะ สามใบสองร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะสามใบสองร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม อันเนี้ยที่หนูขายราคาเนี้ยหนูราคาแบ่งปันเพราะว่าหนูเหลือบอนสีมาเยอะแล้วนะคะคุณผู้ชมหนูก็จะโละชุดนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวชุดใหม่อีกประมาณเดือนสองเดือนถึงจะมีมาใหม่นะคะคุณผู้ชมถ้าหมดรอบนี้แล้วก็คือเหลือแต่บอนที่แบบยังไม่โตนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ เลยเอามาแบ่งปันให้คุณผู้ชมค่ะเนี่ยอันนี้สองร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมที่จริงอ่ะราคามันก็จะเยอะกว่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมแต่หนูเอามาแบ่งปันให้คุณผู้ชมนะแบ่งปันใน เอฟ ซี ทั้งหลายอันนี้หนุมานอมพระพรานะคะคนไหนชอบสีชมพูสายหวานๆนะคะคุณผู้ชม สองร้อยพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม หนุมานอมพระพรานะคะคุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วก็อันนี้แถมนะคะ อันนี้คุณจำหลัดมีสวัสดิ์หรือคุณจำหลัดสวัสดีนี่แหละหนูก็จำนามสกุลไม่ได้นะคะคุณผู้ชมคะติดต่อเข้ามานะติดต่อเข้ามาในช่องแสดงความคิดเห็นนะขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะคุณผู้ชมเนี่ยหนูให้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะคุณผู้ชมทุกๆคลิปที่หนูลงไปเขาจะมาคอมเมนต์หนูตลอดเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มาให้กำลังใจตลอดนะคะหนูก็ขอบคุณมากนะอันนี้หนูให้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้บ่อเงินหนูเหลือต้นเดียวแล้วนะคะคุณผู้ชม หมดแล้วค่ะบ่อเงินหนูเหลือต้นเดียวอันนี้หนูก็เลยจะให้คุณจำรัดนะคะ นี่ก็คนไหนอยากได้บอนสีนะคะคุณผู้ชมโทรเข้ามาสอบถามหนูได้นะคะคุณผู้ชมก็จะจดจัดจัดส่งให้นะคะคุณผู้ชมหรือ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะก็กดติดตามไว้เวลาหนูหนูลง YouTube เข้ามาคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมหนูก็จะจำไว้หนูก็จะดูไว้ว่าเออคนไหนคอมเมนต์บ่อยที่สุดคนไหนมาให้กำลังใจบ่อยที่สุดคนไหนที่ดูแลคลิปดูคลิปเราตลอดอย่างเงี้ยหนูก็จะมีหนูก็จะมีบอนสีแจกให้เสมอนะคะคุณผู้ชมคะไม่ได้ลืม เอฟ ซี หรอกค่ะคุณผู้ชมก็ยังแบ่งปันให้กันเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมถือว่าเราแบ่งปันกันไปเลี้ยงเนาะเพราะว่าหนูเลี้ยงคนเดียวก็ไม่ไหวค่ะเยอะแล้วนี่หนูให้นะคะคุณจำหลัดนะคะแล้วก็ หนูอวดหนูอวด <laughs> นี่อวดหน่อยอันนี้เพชร เพชรเจ็ดสีนะคะอันนี้เขามีเจ้าของแล้วนะคะคุณผู้ชม เพชรเจ็ดสีมีเจ้าของแล้วหนูจะส่งไปจังหวัดน่านของแม่แพร เอามายืมอวดหน่อยนะ พรุ่งนี้จะไปอยู่จังหวัดน่านแล้วนะคะคุณผู้ชมคะต้นนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชมหนูมีสองต้นหนูก็เลยแบ่งขายต้นหนึ่งนะเนี่ย แบ่งขายต้นหนึ่งไปอยู่จังหวัดน่านนะคะคุณผู้ชม เพชรเจ็ดสี สวยงามตามท้องเรื่องนะยืมแม่แพรมาอวดหน่อยเด้อ <laughs> ค่ะ ก็คนไหนอยากได้บอนสีนะคะคุณผู้ชมก็โทรมาสอบถามหนูนะศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้าค่ะหรืออยากได้บอนสีแบบไหนนะคะก็โทรมาสอบถามหนูได้นะถ้าหนูมีหนูก็จะจัดส่งให้ถ้าไม่มีก็เดี๋ยว ให้เพื่อนจัดส่งให้เพราะว่าเพื่อนฟาร์มเขา ฟาร์มบอนสีของเขาก็มีเยอะเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครอยากดูบอนสีนะคะก็เข้าไปดูในเพจขยันเที่ยวชาแนลเหมือนกันก็จะมีอัปเดตบอนสีใหม่ๆให้ดูนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ คุณจำหลัดนะคะ ติดต่อกลับมาหาหนูนะ มาช่องแสดงความคิดเห็นนะ หนูให้ต้นนี้นะ อันนี้เป็นบ่อเงินนะคะ คุณผู้ชม หนูให้นะคะ คุณจำรัดมีสวัสดิ์หรือคุณจำรัดสวัสดีนี่แหละค่ะ คุณผู้ชม ติดต่อกลับมาหาหนูนะ นี่ <laughs>